วันคืนคืนอายุสังขารของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไป แต่ว่าพวกมนุษย์ของเราก็กืนไปคือกันเลย วันมันวันหนึ่งหนึ่ง อายุของวันหนึ่งหนึ่งนี่มีจักชั่วโมง มีสิบสี่ชั่วโมงติ วันนี้กำหนดวันมันเกิดได้ วันเสาร์วันอาทิตย์ เท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงวันนั้นจึงเกิดขึ้นมา วันหนึ่งมัน มีหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงบ่ วันเอาเสาร์ก็ดีวันอาทิตย์ก็ดีมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาได้ เดือนนี้ ก็ฮู้จักว่ามันเกิด ฮู้จักว่ามันดับ แต่คนเฮาเกิดมาแล้วมันบ่ฮู้จักวันดับ วันเกิดฮู้ ชีวิตของคนเฮาก็คือกัน มันขึ้นเกินอายุสังขารของ มนุษย์ไปทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมง แล้วบัดนี้เราเฮ็ดหยังอยู่